เรื่องราวของฟุตบอลไทยกันก่อนครับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนำนักเตะไทยบินสู่ฟิลิปปินส์มีเป้าหมายเพื่อป้องกันแชมป์อาเซียนให้ได้เผยว่าทุกทีมต้องการจะโค่นทีมชาติไทยครับ นักฟุตบอลทีมชาติไทย ยี่สิบสาม คนเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิโดยสายการบินไทยเที่ยวบิน ที จี หกสองสี่ ไปยังประเทศฟิลิปปินส์เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเพื่อแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิ คัพ สองพันสิบหก แข้งช้างศึกชุดนี้ครับนำมาโดยนักเตะชุดที่แข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกกับออสเตรเลียทั้งธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมธีรศิลป์แดงดาที่ทำคนเดียว สอง ประตูเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินแต่ก็ได้ใส่ชื่อกรวิทย์นามวิเศษประการหลังที่ถูกแบนจากเกมกับออสเตรเลียมาแทนณัฐพลมาลาพันธ์ขณะที่ธนาชนะบุตรศิวพงษ์เจริญศิลป์และเจนรบสำเภาดีไม่มีชื่อในทีมชุดนี้ครับ การเดินทางครั้งนี้มีบิ๊กออสพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเดินทางมาส่งพร้อมด้วยครอบครัวคนรักรวมถึงแฟนบอลมาให้กำลังใจซึ่งเมพิชชนาธสาขากรดาราสาวชื่อดังก็ร่วมเดินทางมาส่งชนาธิปสงกระสินแฟนหนุ่มที่สนามบินด้วยนะครับ ด้านซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็กล่าวว่าได้เลือกผู้เล่นที่ฟิตสมบูรณ์ที่สุดไปเพื่อป้องกันแชมป์ในครั้งนี้ซึ่งยอมรับครับว่าไม่ใช่งานง่ายจึงต้องเล่นแบบไม่ประมาทเพราะทุกทีมในอาเซียนล้วนแล้วแต่มีความสามารถและต้องการจะล้มทีมชาติไทยให้ได้ครับ
แน่นอนการไป ฟิลิปปินส์ครั้งนี้นะครับนะซูซูกิ คัพ เราไปในฐานะแชมป์เราไปป้องกันแชมป์ฉะนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้เป้าหมายเราอยู่ที่ตรงนั้นนะครับแต่เราคงไม่ประมาทนะครับเพราะว่าในทุกๆทีมในย่านอาเซียนเนี่ยพวกเรารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการที่จะล้มทีมชาติไทยเราฉะนั้นเราจะเดินเกมในทุกเกมนะครับให้เต็มที่แล้วก็ผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยเข้าใจแท็กติกวิธีการเล่น ที่เราได้ ฝึกซ้อมกันมานะ
จากการดูฟอร์มนักกีฬาเราถ้าเล่น
ด้านพลตำรวจเอกสมยศนะครับกล่าวว่าอยากให้นักเตะทุกคนรักษาฟอร์มการเล่นแบบนัดที่พบออสเตรเลียเอาไว้ส่วนสัญญาระหว่างโค้ชซิโก้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลที่ทำระยะสั้นไว้หนึ่งปีตอนนี้ก็อยากให้โค้ชซิโก้นั้น
ได้ ถ้าเล่นได้แบบ เพราะว่า เราเรา
มีสมาธิกับการคุมทีมชาติไทยก่อนครับ
ก็เรื่องนี้นะครับก็ผมบอกกับซิโก้ว่าเรื่องสัญญาเรื่องการต่อสัญญาเนี่ยอย่าเพิ่งพูดกันตอนนี้ให้ไปทำหน้าที่ให้ดีที่สุดผลงานคือการพิสูจน์ว่าเราควรจะ ทำงานกันต่อไปหรือไม่อย่างไรครับ
ซูซูกิ
ขณะที่ศิโรจน์ฉัตรทองหรือว่าเจ้าปีโป้กองหน้าทีมชาติไทยครับเผยว่าดีใจที่ติดทีมชุดนี้เสียดายโอกาสหลายจังหวะที่น่าจะทำได้ดีกว่านี้ในเกมกับออสเตรเลียเป้าหมายก็คือชิงแชมป์อาเซียนนะครับและก็ต้องการจะป้องกันแชมป์ให้ได้ครับ
ขอบคุณแฟนบอลครับที่ยังตามเชียร์พวกเราตลอดถึง ถึงแม้ว่าฝนตกก็ยังอยู่เชียร์พวกเราจนจบก็ เวลาพวกคุณส่งเสียงเชียร์มันทำให้เรามีแรงวิ่งจะเป็นตะคริวหลายรอบแล้วแต่พอได้ยินเสียงเชียร์ดังๆมันทำให้ลืมตะคริวไปเลยครับก็ขอบคุณจริงครับ
เสำหรับโปรแกรมรอบแรกในศึกชิงแชมป์อาเซียนครับกลุ่ม A คิวเตะวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนไทยพบอินโดนีเซียเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนไทยพบสิงคโปร์เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีและนัดที่ สาม วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนไทยพบฟิลิปปินส์เวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ